ถ้าจำกันได้นะครับเป็นคลิปสยองขวัญนะที่เกิดอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นคลิปที่รถกระบะคันหนึ่งขับสาดโค้งมาแล้วก็มากวาดนิสิตเกษตรที่ขี่จักรยานยนต์สวนทางมาเนี่ยฮะบาด
ครับ
ครับ
เจ็บไปหลายรายเนี่ยฮะ เป็นคลิปที่เผยแพร่กันไปเยอะมากแล้วก็โอ้สยดสยองมาก
อืม
นะฮะนี่ฮะ มีผู้บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับนี่ฮะส่วนตัวผู้ขับขี่นี่ก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในนั้นแหละ
ครับ
เห็นว่าเป็นเกี่ยวกับเป็นเจ้าที่สมาคมอุทยานแห่ง
ป่าไม้ใช่
อุทยานฮะอยู่ในสมาคม
ชาติ นะแล้วก็พยายามอ้างว่าป่วยใช่ไหมฮะนี่ฮะปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเขาก็พอเห็นคลิปอย่างนี้แล้วก็เลยประชุมกันเนี่ยนะครับมาพักนึงนะแล้วก็ออกมาตรการเกี่ยวกับด้านการจราจรเลยฮะหลายเรื่องเลยนะพี่โก้ฮะ
ครับก็เมื่อวานก็มีการแถลงข่าวครับของ นายจงรักวัชรินทร์รัตน์เป็นรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ลงนามเนี่ยในประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องมาตรการจัดระเบียบจราจรภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
ก็เลยเป็น4มาตรการหลัก
ครับ
คือที่หลักๆเลยมาตรการที่1นี่คือห้ามรถยนต์ทุกประเภทที่ไม่มีใบอนุญาต
ครับ
เข้าผ่านเข้าออกบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
ยกเว้นประตูงามวงวานที่1ประตูงามวงวาน1เนี่ย
อ่า ครับ
ยังเข้าออกได้
ครับ
ส่วนมาตรการที่2ก็คือที่ สอดคล้องกับมาตรการที่1ก็คือ3ประตู ที่ห้ามเข้าก็คือประตูวิภาวดี ประตูงามวงวาน2แล้วก็ประตูงามวงวาน3เนี่ย
ครับ
ทั้ง3ประตูเนี่ยถ้าไม่มีใบอนุญาตเนี่ย ห้ามเข้า
อันนี้เข้าได้เฉพาะมีใบอนุญาตเท่านั้น
อืม
ใช่
นะครับแต่ว่าทั้ง3ประตูก็จะปิด
ใช่ปิด
4 ทุ่มใช่ไหม
ครับผมเปิดตี
อ่า
5แล้วก็ปิดเวลา4ทุ่มครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่3ก็คือกำหนดเส้นทางการเดินรถในเขตการเรียนการสอน
อืม
รถยนต์ที่มีใบอนุญาตก็คือบัตรผ่านเข้าออกเนี่ย
ครับ
ครับ
สามารถเข้าออกได้บริเวณเขตการเรียนการสอนได้ ทางมหาวิทยาลัยเกษตรก็จะระบุว่าอาทิถนนชูชาติกัมพูถนนระพีสาคิก ถนนวิโรจน์อิ่มพิทักษ์
อืม
อืม
แล้วก็นอกนั้นห้ามเข้าออกเลยถ้าไม่ใช่เขตการเรียนการสอนนะครับ
เพราะว่าเขตนั้นเนี่ยจะมีนิสิตเนี่ยเดินกันขวักไขว่ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็ลดเขาเรียกว่าลดอัตราความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุด้วยการลดจำนวนของรถยนต์ด้วย
ครับ
ครับ
นี่ฮะ
ส่วนมาตรการที่4มาตรการสุดท้ายเนี่ยก็คือ
อืม อืม
การณรงค์การขับขี่ปลอดภัยให้กับนิสิตแล้วก็บุคคลภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
คือรถทุกคันเนี่ยต้องขับด้วยความเร็วไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ
อืม
ก็โอเคแล้วนะ40 กิโลเมตรเนี่ยฮะ
ครับ ครับผม แล้วก็นอกจากนี้ผู้ขับขี่จยทุกคนเนี่ยต้องสวมหมวกนิรภัย เพื่อป้องกันอันตรายในขณะที่ขับขี่แล้วก็โดยสารรถยนต์โดยสารจยครับ
อืม ครับ
โดยทั้งสองมาตรการเนี่ย จะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเป็นต้น
2 ธันวาคม
2ธันวาคมครับ
ครับ
ทั้งหมดเลยครับ
วันจันทร์ที่2 ธันวาคม
ก็ยังมีระยะเวลาเนี่ยในช่วงการดูแลความจัดระเบียบภายในเนี่ย
ครับ
อีก
นี่ฮะ
1เดือน
ครับ
นี่ครับก็เขาบอกว่าเป็นมาตรการที่ทางมหาวิทยาลัยผ่อนปลนมานานแล้วที่ว่าให้รถเข้าออกได้ผ่านได้เพราะ
อ่าใช่
อืม
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
ครับ
ขนาบสองฟากของมหาวิทยาลัยเลยนะฮะฝั่งพหลโยธินก็สร้างรถไฟฟ้า
อืม
อ่า
สายสีเขียวใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับวิ่งไปถึงคูคตอะไรนู่นน่ะ
ใช่
ฝั่งทางวิภาวดีก็เป็นสายสีแดงเข้ม
อืม
นะครับของการรถไฟ
ก็ผ่อนปลนอนุญาตให้บุคคลภายนอกขับรถผ่าน
ในช่วงนั้นแต่ทีนี้เนี่ยช่วงนี้
ช่วง
มันเสร็จแล้วไง
ครับ
ไอ้ฝั่งพหลโยธินเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยจะเริ่มเปิดจนถึงเกษตรเนี่ย1
อืม
ธันวาคมนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ
วันที่1นี้แล้วเปิดวิ่งได้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องผ่อนปลนแล้วล่ะรถก็สามารถวิ่งบนถนนพหลโยธิน
อ๋อ อ่า
อืมครับ
ได้แล้ว
ก็เลยเริ่มวันที่2ธันวาก็จะบังคับกฎระเบียบนี้อย่างจริงจังภายใน
นี่ครับ
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บาง พวกเราหลายคนเนี่ยบางทีก็ใช้เส้นทางเนี่ยออกจากโรงพิมพ์ไปใช่ไหม
อืม
ครับ
บางทีก็ผ่าน เกษตรเข้าไปบางทีก็ไปทานข้าวกัน
อ่า
นะแล้วก็บางทีก็เหมือนกับทางลัด
อืม
ก็กลายเป็นว่า ก็จะผ่านไปได้นะใช่ไหม
อืม
ใช่
ตามมาตรการนี้ถ้าออกมาใหม่เนี่ยนะครับนี่ฮะ
ครับ